สวัสดีครับเด็กๆวันนี้นะครับพ่อเล่พาน้องทิกเกอร์นะครับ มาดูรถคันใหม่ครับเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าคันเก่าใช้มานานมากแล้วครับยี่สิบกว่าปีแล้วครับคันนี้ ก็สมเอ่อสมกับเวลาแล้วครับเพราะว่ามันนานมากๆแล้วก็ควรที่จะได้หยุดพักบ้างแล้วครับ พ่อเล่ก็เลยมาดูครับเป็นคันใหม่ จะเอาไว้ใช้รับส่งนักเรียนครับนี่ทิกเกอร์จะได้มีรถคันใหม่แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่าทิกเกอร์จะเลือกแบบไหนนะครับจะถูกใจเด็กๆทางบ้านหรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันไหน อันนี้รถเกียร์อะไรนะเขาเรียก automatic automatic ที่ที่พ่อเล่จะเอาจะเป็นเอ่อเวฟครับ ไม่ใช่ไม่ใช่คันนั้นใหญ่เกินลูกไม่ใช่ นี่เลยครับพอเข้ามาถึงคันที่ทิกเกอร์ครับถูกใจมากที่สุดเลยคือคันนี้เลยครับ เป็นรุ่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ ครับสีขาวคันนี้เลยสวยมากๆเลยแต่ว่ามีปัญหาคือ แม่อ้อขี่รถมีคลัตช์ไม่ได้ครับก็เลยต้องมาเป็นแบบนี้ครับเป็นรถครอบครัวหน่อยจะเป็นเวฟครับหนึ่งสองห้าครับนี่ตัวนี้ เป็นรุ่นใหม่ เซลล์คนขายครับบอกรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ พอเล่ก็เลยดูโอเคครับสีก็สวยดีครับ ทิกเกอร์ก็ถูกใจด้วย นี่พอได้รถแล้วครับจับไม่ปล่อยเลย เดี๋ยวตอนที่จะมารับกลับบ้านครับเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกอีกรอบหนึ่งครับ เราจะขี่ได้เหรอ <laughs> อ่ะมามาดูคันนี้ทิกเกอร์ดูคันนี้ดูคันนี้ อืมคันนี้ นี่นี่คันนี้ อืม อืมคันนี้ทิกเกอร์ทิกเกอร์สนใจ อ่ะป่ะ โอเคคันนี้นะ ถูกใจแน่นะ ถูกใจ ทิกเกอร์บอกเดี๋ยวมารับกลับบ้านครับ โนนเวฟคันไหนสั่งไว้แล้วครับเดี๋ยวมารับ
แต่ว่า เท่มาก
อันนู้นเท่เหรอยี่ห้ออะไรนะ M รุ่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ ทิกเกอร์บอกเท่มาก อ่ะไปกลับบ้านครับบอกพี่ๆก่อนลาไปแล้วครับ
พี่ๆครับลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย